ถูก
ของมึงฝากลอยไง
ใช่
ของกูฝากกลิ่นละมุดไว้หึ่งเลย ยี่ห้อนี้น่าจะดีทำให้แกเป็นแบบนี้ได้อะ
แล้วแกไม่มีฟันล่างอ่ะ
ทำไมอะ
แล้วลิ้นมันก็โผล่ดิ
นี่ร้องก่อนไอ้จังไร เอาหิวข้าวเลย อะไรนาดขึ้นหวานๆหน่อยเดี๋ยวลงเองครับ โอ้ยหวานจริง ไหนลำสวย
ไม่เคยอ่อนโยนโจรฉันพยายามจะมีหน้าตาลุกลิก
ฮันเน่ฮันเน่
ลุกลิกลิ้นตลก อีกทั้งเชิญรบแก้วกองทั้งเพลงกระบี่ตีกระบอกนี่ผมยังรู้จักช่องฮาลบลีก
รู้จักหลบแล้วก็เป็นปีกถ้าแม่รู้จักหลีกแล้วก็เป็นหางรู้จักทางก็เป็นทางแต่พอรับหลังผมก็ขยิกขยิก
ผมชอบแม่สาวสมัยใหม่ ที่แม่ชอบใส่ละพลาสติก เอาพลาสติกมาทำกระโปรงแถมเขียนคิ้วโกงด้วยดินสอแม่ช่างพันหน้าเสียจนละออแม่ช่างสอนล่อหน้าหยิกหน้าหยิก
เห็นสาวหน้าหยิกฉันอยากจะได้ให้แน่นิสัยของฉันแต่หน้าเวทีที่นี่เท่านั้นหลังลงเจอฉันแล้วก็จะฉีกจะฉีก
ตลกคนไหนเนี่ยทำให้ไหลลงตลกคนไหนทำให้ไหลลง
ติดต่อหลังลงได้อีกได้อีกวันดี
อ้าว ตายซะแล้วมึงอ่ะ หลวงพ่อ
ฟันกรามกูเอานะ ไว้บ้าไง
อะ
เราสองคนเป็นเพื่อนกัน มึงชื่ออะไรวะ
กูเหรอ กูชื่ออะไร
ไม่ได้เล่นนานไงเอามึงไงดุนนะเพื่อน
ไม่ได้เล่นนาน เอากูดุ้นเนาะ
กูไอ้ดำ
เออ
เราสองคนเนี่ยเป็นลูกกำพร้าพอมหาโจรก็เก็บเราเลี้ยงเอาไว้เฮ้ยแต่แปลกนะเราสองคนไม่ใช่พี่ร่วมท้องไม่ใช่น้องร่วมไส้แต่มึงกับกูก็รักกันได้
ถูกต้อง ใช่เพราะเราอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆเรียนรู้นิสัยกันมาตั้งแต่เด็กๆ
นั่นนะสิ เฮ้ยคนเรานะเว้ยมีพบก็ต้องมีจาก